ฉันรอตรงนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ คิดว่าคนอย่างฉันจะทำอะไรเธอหรือไง
เปล่า คือ จะได้เอาสร้อยแล้วก็จะได้ไปเลยไง
เส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณนะ คุณ นี่คุณจะทำอะไร คุณ
ทีนี้รู้แล้วหรือยังว่าฉันไม่ใช่คนดีอย่างที่เธอคิด
คุณรู้ไหม ว่าสร้อยเส้นนี้มันสำคัญกับฉันแค่ไหน เจอแล้ว
คุณ เป็นไรเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษนะคะ
สร้อยข้อมือเหรอครับ
ค่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นสร้อยข้อมือของฉันที่มันหล่นไปนะคะ
ตกอยู่แถวนี้เหรอครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมช่วยหา
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันคิดว่ามันคงไม่หล่นอยู่แถวนี้หรอกค่ะขอบคุณนะคะ
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องลุยฝนเป็นเรื่องปกติของฉันอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ
ผมขอฝากร่มแป๊บนึงได้ไหมครับพอดีว่า จะหยิบของในกระเป๋ากางเกง
ค่ะ คุณ
รีบกลับบ้านนะครับ ตากฝนนานๆเดี๋ยวจะไม่สบาย
แล้วร่มคุณล่ะ
BugabooInter